สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมเป็นหวัดต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงประมาณหนึ่งเดือนแล้ว จนถึงวันนี้นะครับ เป็นวันที่ครบรอบหนึ่งเดือนพอดีกับการที่ผมเป็นหวัด <laughs> ไม่รู้จะมาบอกเล่าทำไมนะครับ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าการเป็นหวัดไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย แล้วก็โดยเฉพาะอาชีพที่จำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพพบเจอผู้คนแบบเราแบบนี้นะครับ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากกับการที่เราจะต้องเป็นหวัดต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าอาชีพช่างภาพอย่างเราเนี่ยเป็นอาชีพที่จำเป็นที่จะต้องพบเจอคนมากๆ แล้วก็การที่เราจำเป็นที่จะต้องได้เจอคนต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงที่มันมีเชื้อโควิดแพร่ระบาดแบบนี้นะครับ โอกาสที่เราเนี่ยจะเป็นทั้งผู้ติดเชื้อรวมไปถึงเป็นผู้แพร่เชื้อให้กับคนอื่นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เสี่ยงมากๆ แล้วก็เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงมากจริงๆ ดังนั้นนะครับตัวผมเองเนี่ยมีการตรวจเช็คตัวเองนะครับทุกๆสัปดาห์ทุกๆสองสัปดาห์นะครับกับการที่จะต้องตรวจโควิดให้กับตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงหรือว่ามีการติดเชื้อโควิดแล้วหรือยัง เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยเป็นช่วงเป็นโรคที่ตอนนี้นะครับสังคมให้การระมัดระวังกันมาก เพราะว่ามีทั้งโอกาสเสียชีวิต แล้วก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยขนาดหนักเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียว รวมไปถึง ตอนนี้ปัจจุบันนี้การฉีดวัคซีนในบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่แพร่หลายยังไม่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย มันยังทำไม่ได้ดีนัก ตัวผมเองเนี่ยเป็นหวัดมาในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยต้องบอกว่ามีความกังวล แล้วก็มีความเป็นห่วงตัวเองมากๆว่า เอ๊ะ ตอนที่ผมเป็นหวัดตอนแรกๆเนี่ยผมเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอ่อมันมีอาการใกล้เคียงกัน มันมีอาการคล้ายๆกัน ก็ตรวจตัวเองตลอดเวลานะครับ เช็ค antigen test ตัวเองตลอดเวลาว่า เอ๊ะ เราเป็นโควิดหรือยัง ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ผมก็เป็นแค่หวัด แต่สิ่งที่อยากที่จะนำมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอย่างมากที่สุดก็คือการที่เราเป็นหวัดหรือการที่เราไม่สบายเนี่ย กับการที่เราไม่ดูแลไม่สังเกตตัวเอง แล้วก็ไม่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพตัวเองเนี่ยมันส่งผลกับการทำงานของเราเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราเป็นหวัดหรือว่าเวลาที่เราไม่สบายอย่างแน่นอน เราไม่สามารถที่ทำงานได้ โดยเฉพาะอาชีพช่างภาพอย่างเรานะครับ ในช่วงที่ภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นหวัดโอกาสที่เราจะออกไปทำงานข้างนอกได้เนี่ยมันก็น้อยลงไป โดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันมีงานเข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว ก็จำเป็นมากๆที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีมากๆหนึ่งเดือนที่ผ่านมาของผมกับการเป็นหวัดนะครับ บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ใส่ใจดูแลตัวเองในเรื่องของการรักษาอาการหวัดของตัวเองเลย ไม่แม้แต่จะกินยาเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากที่จะนำมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังก็คือ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ในวันที่แบบครบรอบ ยี่สิบเก้า วันของการเป็นหวัดเนี่ย เมื่อคืนเนี้ยผมเอ่อเมื่อวานนี้ผมทำงานหนักมาก แล้วก็ทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างเหนื่อย ก็กลับบ้านไปก็เหนื่อยก็นอนเร็ว ไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ แต่ว่าที่มันผิดปกติไปจากทุกวันคือทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงประมาณในช่วงชีวิตช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การที่เราจำเป็นที่ต้อง work from home เนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยผมนอนดึกมากๆ นอนระดับตีสี่ ตีสี่ครึ่ง บางทีก็นอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่เรานอนดึกเนี่ยมันทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้รับการเยียวยา มันไม่ได้รับการฟื้นฟูตามธรรมชาติ เมื่อคืนนี้ผมนอนเร็วครับนอนประมาณ สามทุ่มครึ่ง แล้วก็ตื่นที แปดโมงเช้าของวันนี้เลย ซึ่งหลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าผมแปลกใจตัวเองมากๆว่าอาการหวัดที่ผมเคยมีเนี่ย มันลดน้อยถอยลงไปมากๆ น้อยไปมากๆประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ อาการหวัดที่ผมเป็นเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างแปลกใจตัวเองว่า เอ๊ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร อ๋อ ผมก็มา realize ได้ มาตระหนักรู้ได้นะครับว่ามันเกิดจากการที่ผมเนี่ยไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอมาต่อเนื่องยาวนาน ทำให้อาการหวัดของผมเนี่ยมันไม่ลดน้อยถอยลงไปสักทีหนึ่ง พอเมื่อคืนเนี่ยผมได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ มันก็เลยทำให้อาการหวัดของผมเนี่ยแทบจะหายไปเลยทีเดียว ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าผมยังคงนอนเร็วๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นดูแลสุขภาพจริงๆจัง กินอาหารดีๆหน่อยนะครับ กิน เอ่อ เครื่องดื่มร้อนๆ ดื่มเครื่องดื่มร้อนๆนะครับ แล้วก็กินอาหารร้อนๆ รวมไปถึงพักผ่อนเยอะๆ ออกกำลังกายให้มากขึ้นเนี่ย เชื่อว่าอาการหวัดที่ผมมีอยู่เนี่ย มันจะหายไปในอีกแค่ไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะอีกวันสองวันข้างหน้าผมอาจจะหายสนิทเป็นปลิดทิ้งแล้วก็ได้ ตรงนี้นะครับผมก็เลยอยากที่จะมา เรียกว่าใช้คำว่าเตือนละกันใช้คำว่าเตือนกับเพื่อนๆละกันสำหรับคนที่อาจจะ work from home อยู่ที่บ้าน หรือว่าอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาในการดูแลสุขภาพมากขึ้นเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะมีข้ออ้างในเรื่องของงานเยอะ งานหนัก ทำงานไม่ทัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีเวลาสุดแท้แต่เราจะจินตนาการเลยครับว่าเราจะมีข้ออ้างให้กับตัวเองยังไง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลสุขภาพของเราเองเนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะหยิบยื่นเอาสุขภาพดีมาให้เราได้อีกแล้วนะครับ เริ่มต้นจากสุขภาพที่ดีของเราก่อน เราจะสามารถลุกขึ้นมาทำงานที่มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีศักยภาพในการทำงานที่มากเพิ่มมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของสุขภาพของเราเอง งานที่ออกมามันก็จะมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลที่มากขึ้น ตัวเราเองก็จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเจ็บป่วยอีกต่อไป ตรงนี้ก็เลยอยากที่จะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย ใครที่จำเป็นที่จะต้องออกไปพบปะผู้คน หรือว่าออกไปนอกบ้าน แม้แต่จะออกไปตากผ้า ออกไปซื้อข้าว ออกไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆหน้าบ้าน ใกล้ๆบ้านตัวเองเนี่ย จำเป็นนะครับ ที่จะต้องปิดแมส ใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด เพราะเชื้อโควิดตอนนี้ระลึกไว้เลยครับว่ามันอยู่รอบตัวเรา อย่าได้ประมาทเป็นอันขาดเชียว ขนาดผมเองเนี่ยเป็นแค่หวัด ผมยังรู้สึกเซ็งกับมันมากๆ แล้วถ้าเกิดเป็นเพื่อนเป็นโควิดขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะหนักกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วิดีโอนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพ ผมก็อยากที่มาเตือนเพื่อนๆนะครับ ให้ดูแลสุขภาพ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่มีความสุขกับการทำงานที่เรารักต่อไปในอนาคตครับ ด้วยรักและห่วงใยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ